สวัสดีครับกิติ ThaiTime Channel เอาแล้วครับท่านผู้ชมไพรัชทรงไทยครับ วันนี้กิติมาวัดหนองทรายครับตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านผู้ชม ข้างหลังผมคือบ้านทรงไทยนะครับ ทั้งหมด นี่คือข้างหลังที่อยู่นะฮะนี่นะท่านผู้ชม วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะท่านผู้ชมนะยังไม่ได้ส่งมอบยังไม่เสร็จแต่เกือบเสร็จนะครับ กิติทำคลิปพิเศษให้ดูว่าทางทีมงานไพรัชทรงไทยที่มาจัดสร้างที่วัดหนองทรายนะครับ จะเป็นยังไง ชื่อเรือนว่า เรือนอนุตตโรกุฏิวัดหนองทรายครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูครับโอ้โหสุดยอดของบ้านทรงไทยจริงๆครับท่านผู้ชมนะฮะผมจะไม่บอกว่าพื้นที่เท่าไหร่ก่อนนะแต่รู้ว่าเกือบ 2,000 ตารางเมตรท่านผู้ชม โอ้โหใหญ่จริงๆครับนะแล้วเสาแต่ละต้นนะขอโทษทีโอ้โหใหญ่จริงๆครับอ่ะมาดูรายละเอียดนะครับนะรอให้ดูนะฮะตอนนี้ทีมงานของเรานะฮะอยู่ฝั่งนู้นนะของไพรัชนะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะอยู่บนตัวอาคารตัวเรือนด้วยนะครับนะ โอ้โหใช้โคนานมากเลยครับนะใช้โคนานมากจริงๆคลิปพิเศษนะ เรือนไทยอนุตตโรกุฏิวัดหนองทรายครับท่านผู้ชมโอ้โห เล็กเล็กไม่ใหญ่ๆไพรัชทรงไทยจริงๆครับอยู่ป่าโมกอ่างทองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับซุ้มโอ้โหไม่บอกพื้นที่นะใหญ่มากครับท่านผู้ชมนะซุ้ม บันไดทางขึ้นนะใหญ่จริงๆนะครับโอ้โหมาดูฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เป็นคลิปพิเศษนะครับยังไม่ทำคลิปเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วัดหนองทรายโอ้โหท่านผู้ชมนะฮะนี่คือผลงานของ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะ ที่ร่วมบริจาคทำนะบอกก่อนนะฮะดูเสาแต่ละต้นก่อนท่านผู้ชมเป็นเสากลมนะฮะเป็นเสากลมฝั่งด้าน ซ้ายของกิตินี่ยังไม่เสร็จนะครับเป็นทำเป็นที่จะเป็นศาลานะฮะหลังใหญ่มากๆนะนี่ยกสูงหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสำรวจ คลิปนี้พิเศษจริงๆเรามาดู พระทีมานนะคนงานของทีมานพระทรงไทยดีกว่านะ นี่เสานะฮะ นี่คือเสาใหญ่นะฮะ ที่ผสมผสานนะครับนี่เสาใหญ่มากๆโอ้โหท่านผู้ชมอลังการงานสร้างจริงๆนะงานนี้นะท่านผู้ชมนะขอตะเบงเสียงนิดนึงนะเพราะว่าให้ตากล้องถ่ายแล้วก็ ไมค์อาจจะสายมันสั้นหน่อยนะฮะ ดูท่านผู้ชมเป็นเรือนไม้สักทองนะครับผสมผสานนะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะ เดี๋ยวคลิปที่สองแล้วกันนะฮะให้ดูผลงานนี่ทีมานตัวนี้อยู่เต็มเลยตรงนี้ คนนี้ด้วยไหม ประมาณด้วยไหม นี่มากับแม่มากับแม่อันนี้ หัวหน้าช่างลูกชายหัวหน้าช่างนะครับนี่ให้ดูฮะ เดี๋ยวรายละเอียดของบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรือนไทยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดูเนี่ยทีมงานเราใช้ประมาณเกือบ100ชีวิตนะท่านผู้ชมนะนี่คือมืออาชีพจริงๆอยู่ฝั่งนู้นประมาณสัก10 กว่าคนนี่มาดูฝั่งนี้ด้วยมานะครับโอ้โหกิติเนี่ย มาทุกทีอลังการทุกทีนะไพรัชทรงไทยนะเพื่อนๆดูนะครับเสาแต่ละต้นนะผมยังไม่บอกรายละเอียดให้รู้ว่ามันใหญ่จริงๆนะ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นห้องน้ำแน่นอน นี่ฮะเราเยี่ยมสอบถาม สวัสดีครับอันนี้หัวหน้าช่างว่ะ
ใช่ค่ะลูกน้องค่ะ
ลูกน้องนี่คือส่วนนี้คือเป็นห้องน้ำ ไว้สำหรับ
ไม่ใช่
วะ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ ห้องธรรมดา แล้วปลดทุกข์ยังไงอันนี้ประมาณ
ต้องหิ้วมาเอง
อันนี้ก็ประมาณ10 คนได้ไหมตรงนี้ส่วนนี้
ต้องสามก็ด้วยกันนะ
ประมาณ10 คนนะท่านผู้ชม11เกทับพี่แล้วพี่บอก10นิว11นะครับ
ฉันบอกไม่รู้
อ๋อไม่รู้โอเคครับคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
สุพรรณจ้า
สุพรรณบุรี เป็นไงมั่งมาอยู่นานยัง
โอ้บ้านอยู่นี่จ้า
อ๋อบ้านอยู่นี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆของ อันนี้เราสัมภาษณ์คนนานนะพอประมาณนะให้ดูว่าโหคนนานของไพรัชทรงไทยเยอะจริงๆท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า ที่ฝั่งนี้ก็ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรนี้ ห้องน้ำเหรอ ซุ้มโชว์แล้วข้างในคืออะไร ห้องน้ำโอ้โหดูท่านผู้ชมกี่ห้องทั้งหมดห้องน้ำกี่ห้อง อันนี้สองทั้งหมดข้างล่างแปดครับ เอาข้างล่างข้างหลังแปดตรงนี้ไม่มีซ้ายขวาไหมหญิงชาย ยังไม่รู้เอาไม่เป็นไรแต่ว่าตรงนี้แปดนะครับด้านฝั่งนู้นด้วยด้านนอกด้วยอ่ะมาดูโอ้โหท่านผู้ชม ดูเสาก่อนโอ้โหเดี๋ยวดูคลิปที่สองนะ คนเดียวโอ้โหไม่หมดนะท่านผู้ชม ไปเจอกันเนาะชั้นล่างก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปชั้นบนตอนนี้เรามาดูคนงานว่าเยอะดังที่กิติพูดหรือเปล่านะ โอ้นี่มีห้องน้ำด้วยเหรอครับพี่ ห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับ โอ้ห้องน้ำเต็มเลยนะชั้นบนมีห้องน้ำไหม มีด้วยข้างล่างนี่มีด้วย ห้องน้ำเยอะจริงๆท่านผู้ชมคิดดูดิครับว่าขุดเขาเรียกว่าอะไรเรือนไทยทรงไทยหลังนี้ มันใหญ่ขนาดเกือบ 2,000 ตารางเมตรนะแล้วต้องชั้นบนชั้นล่างด้วยนะท่านผู้ชมนะไปดูส่วนต่างๆอีก สวัสดีครับพี่ นี่ท่านผู้ชมดูเสื้อหน่อย คนไหนคิดจะสร้างบ้านทรงไทยกุฏิพระนะฮะศาลาการประเรียน ไพรัชทรงไทยนี่คนที่จำได้ฮะดูหน้าหน่อย เป็นไงสบายดีไหม โอเคนี่คืออะไร ห้องน้ำนี่นะท่านผู้ชมคือใหญ่จริงๆนะกี่ห้องในนี้กี่ห้อง กี่ห้อง สามห้องโอเคอ่ะไปดูด้านหลังก่อน
ทางนู้นอีก
เอาคุณดูอีกอ่ะมาดูด้านหลังก่อนท่านผู้ชม โอ้โห นี่ท่านผู้ชมมาเลยมาเลยจ้า ดูฝั่งหลังก่อนว่ามีคนงานอยู่กี่คนเดี๋ยวชั้นสองเราไปอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ หัวหน้าช่าง สองคนนั่งพอดีเลยเดี๋ยวเราไปคุยท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับคนใหญ่จริงท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมนานๆนะจะมีหัวหน้าช่างสองคนนั่งคุยกันรายละเอียดกัน
ไม่ได้เจอกัน
โอเคครับ
ไม่เจอกันนาน
อุ้ยทำไมจะไม่เจอเพราะทำเสร็จกิติไปถ่ายตามหลังอ่ะ
เลยก็ไม่เจอลูกพี่เลยผม
ครับผมนี่คือ
ถึงได้ไม่เจอ
หัวหน้าช่างอีกคนหนึ่งชื่อ
บ้อมครับ
พี่เบิ้มครับคนนี้คนจังหวัดอะไรครับ
อยุธยา
อยุธยาส่วนคนนี้อีกคนหนึ่งฮะชื่ออะไรครับ
ช่างเผือก
พี่เผือก
ครับ
พี่เผือกนะ
ครับผม
หัวหน้าช่างเหมือนกันคือรับคนละส่วนกัน
ครับ ครับ
จังหวัดอะไรครับ
อยุธยา
อยุธยาวันนี้มาสุพรรณบุรีโอเคครับ
งานสุพรรณบุรี
นี่ฮะคนนี้คือ
เจ้าแก่ใหญ่
เถ้าแก่ใหญ่ครับของกิติครับพี่ไพรัชทรงไทยครับไม่ค่อยโชว์หน้าโชว์ตาท่านผู้ชมแต่ฝีมือนี้อย่างนี้เลยนะคลิปนี้พิเศษนะเดี๋ยวขอคุยกับทีมงานก่อนโอเคขอบคุณนะอ่ะท่านผู้ชมดูฮะทั้งหมดเท่าไหร่นะ พันเท่าไหร่
1,500 ตารางเมตร
1,500ทั้งชั้นบนชั้นล่างรวมไหม
ไม่รวมชั้นเดียว
โอ้โหคือถือว่าเท่าไหร่นะ
1,500 ตารางเมตร
1,500 ตารางเมตรเฉพาะชั้นบน
ชั้นบน
ชั้นล่างด้วยก็1,500 3,000แน่นอนเลย
3,000
อ่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมคนนั้นนู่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 น นู่นอีกคนนึงฮะรับหน้าที่ตรงนี้อะไรนี่ ทำอะไรอยู่ ติดขวา ห้องน้ำเหรอ อ๋อ นี่พี่ไปรับนี่รับทั้งช่วงบนช่วงล่างหมดเลยทั้งพื้นที่หมดเลยใช่ไหม ใช่ นี่นะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรา ไปชั้นบนดีกว่าชั้นโตตัวเรือดีกว่า นะครับตอนนี้ทีมงานเกือบ100ชีวิตนะท่านผู้ชมนะฮะเพื่อความ กับให้เพื่อนๆมั่นใจในการทำบ้านทรงไทยนะฮะวัดไหนต่างๆเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปว่าเราไปส่งที่วัดไหนบ้างนะครับอ่ะไปดูด้านชั้นบนนะ โอ้โหนี่ ดูก่อนท่านผู้ชมเนี่ยดูก่อน16 17หลังนะทุกคน เกือบ 1,500นะ เยอะมากท่านผู้ชมใหญ่จริงๆเนี่ยฮะถือว่า วัดหนองอยู่ที่วัดหนองทรายนะครับคนไหนอยากดูผลงานของไพรัชทรงไทยมาที่วัดหนองทรายได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ให้ดูฟรีด้วยนะครับให้ดูผลงานด้วยอ่ะไปขึ้นทางด้านหน้าดีกว่า วัดที่ไหนท่านติดแอร์อยู่เหรอ อันนี้ระบบแอร์ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเสร็จ จากทำติดตั้งเสร็จกิติก็จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะเราไปเยี่ยมชมกว่า โอ้โหดูเสาก่อนท่านผู้ชม อะไรจะ อ่ะดูวงมือก่อนนี่เป็นไงไม่รอบนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาดูอีกครั้ง นี่คือเรือนไทยอนุสโร วัดหนองทรายนะ เรือนไทยกุฏิวัดหนองทรายเนี่ยท่านผู้ชมก็ หลังนี้เป็นหลังที่สองนะ ไม่รวมศาลาการประเรียนนะไม่รวมกุฏินะ บันไดทางขึ้นนี่กว้างถึง2 เมตรนะ2 เมตรความสูงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งคลิปที่สอง นะ ขึ้นมา นะซุ้มบันไดนี่โอ้โหขึ้นได้สองด้านนะท่านผู้ชม ทั้ง ฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวา ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีซุ้มหอนกอยู่ ก่อนที่จะขึ้นมาตรงศาลานะครับบันไดซุ้มบันได เสานี่ไม่ต้องห่วงเลยท่านผู้ชม โอบไม่หมด นะดูคลิปถัดไปนะเดี๋ยวรายละเอียดของตัวเรือน ตอนนี้ อีก5ขั้นบันไดนะ โอ้โหท่านผู้ชมนี่ทีมงานไพรัชทรงไทย เกือบ100ชีวิตจริงๆท่านผู้ชมดูเมื่อกี้ชั้นล่างนี่เกือบ ประมาณเกือบ30นะต้องบนอีก ประมาณอีก30 ถึง 40 คนนะใช้คนงานเยอะจริงๆนะนี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปคุย รายละเอียด อู้แม่เจ้าดูเท้าแขนก่อนท่านผู้ชมนะคือยังไม่เสร็จนะว่าตอนทำไป ทางที่มาทำไปก็อาจจะมีฝุ่น นะ ดู อ่ะไม้ใหญ่จริงๆนะแต่ก่อนอื่นเรามาดูที่มาก่อนนะเรื่องรายละเอียดไม่เอาก่อนผมต้องการให้ วัดที่คิดจะสร้างนะครับทั่วประเทศไทยนะดูว่าเรามีทีมงานที่หลากหลายนะครับจะเขาเรียกว่าแยกเป็นหมวดหมวดเป็นกลุ่มๆคุณทำอะไร สวัสดีครับผมเอ้าช่างเบิร์ดช่างสีท่านผู้ชมคนนี้ครับหัวหน้าช่างใหญ่มีทีมงานประมาณ15 คนเฉพาะตาสีนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยช่างเบิร์ด รับหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับสีท่านผู้ชมอ่ะมาดูที่ต่อครับ เรื่องเรือนเนี่ยผมยังไม่บอกรายละเอียดนะผมให้ดูคนงานของที่มาไปรับทรงไทยก่อน ปิดเสียงก่อนได้ไหมปิดเสียงก่อนขอบคุณมากไปรับทรงไทยครับโอ้โหหน้าตาหล่อคนนี้
หล่อไหม
หล่อนี่โอเคนะกำลังลงสีฮะลงสีนะท่านผู้ชมนี่หลายคนแล้วนะ นี่อยู่ตรงไหน
นู่นแสดง
พี่ตุ้มอยู่ไหนพี่ตุ้ย
นู่นบนราคาครับ
อ๋อเป็นราคาก็มีกี่ชีวิต
ประมาณหลาย
โอ้หลาย20 คนนะมั้ย
ได้ครับ
โอ้โหนี่รวมแล้วไม่เกิน100เหรอ นี่12นะ ตรงนี้รับหน้าที่อะไรอ่ะปัดกวาดเหรอ ปัดกวาด ปัดกวาดแล้วทำอย่างอื่นไม่ได้ไง โอ้โหดูทับแขนก่อนท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องตัวเรือนยังไม่พูดเราเดินหาช่างก่อน ตรงนี้ก็ประมาณ10 กว่าแล้วนะ โอ้โหแต่ละหลังนะซิกแซกเหลือเกินท่านผู้ชมดู นี่คนหนึ่งนะ ก็ไม่ค่อยบอกชื่อนะ ให้รู้ดูเสื้อก็รู้ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นศาลานะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จ นะคือพี่หมออยากจะให้เห็นว่าคนงานของเราอ่ะ เยอะขนาดไหน นะครับ บอกก่อนว่า ผสมผสานไม้ใหม่และไม้เก่าแต่ว่าเก่าไม้เก่านี่น้อยมากท่านผู้ชมคือต้องเอาแบบ น้อยแต่ส่วนมากจะเน้นไม้ที่มีอายุนะเราไม่พูดรายละเอียดเรามาดูคนงานก่อนนะฮะตรงนู้นนั่งร้านอีกหนึ่งคนนะครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณอีก3คน นะครับตรงนี้อยู่นานไม่ได้ท่านผู้ชมก็เปิดเพลงเสียงเพลงมันเข้ามาใน เนื้อวิดีโอเดี๋ยวเราไปหาช่างต่อนะฮะนี่ แต่ละคนนะท่านผู้ชมกำลังทำงานแบบ นะ นี่มาดู โอ้เยอะจริงๆนะในพี่ต้นอยู่ไหน ตอนนี้
อยู่ฝั่งหลังเล็กอ่ะ
ตอนนี้มีใครไหม
ไม่มีลูกค้าก่อน
โอเคนี่ฮะนี่ก็อีก 2-3 คนอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะก็ทีมงานไพรัชทรงไทยหมดเลยบางคนอาจจะใส่เสื้อแบบว่าไม่มี โลโก้ของไพรัชทรงไทยบางครั้งนะมันจำเป็นเนาะโอเคนะ
โน่นในนู้นเยอะ
เรามาสำรวจนี่หน่อย อยู่บนหลังคาก็มีนะท่านผู้ชมนะกำลัง ทำโมุงหลังคาอยู่รับหน้าที่คนละส่วนกันนู่นเยอะเลยท่านผู้ชม นะกำลังมุงหลังคาอยู่นะใกล้จะเสร็จแล้วผมว่าประมาณ 5-6 คนนะ นี่หลังนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มีกี่คนนะ เดินลัดเลาะหาช่างเลย โอ้โหนี่ใหญ่จริงๆท่านผู้ชม พื้นที่ ชั้นบนนี่1,500 กว่าตารางเมตรชั้นล่างด้วยนะรวมคูณกันก็ อันนี้ก็ใหญ่แต่ว่า ไม่เห็นช่างอ่ะเดินลัดเลาะเลยท่านผู้ชมใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ อันนี้ก็มีนายช่างอยู่ด้วยนะจะออกได้ไหมนายช่างเนี่ย ทางออกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วเหรอติดอะไร
ต้องมุดต้องมุด
อันนี้ก็มีนายช่างอยู่นะท่านผู้ชมอาจจะมืดนิดหน่อยอันนี้อาจจะเป็นห้องอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็มีนายช่างอยู่โอ้โหนี่มีทุกห้องเลยท่านผู้ชมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าเรามีทีมงานถึงเกือบ100ชีวิตจริงๆนะครับเฉียดร้อยนะ ก็เพื่อให้ ลูกค้าหรือว่าวัดที่ต้องการแบบทำแบบใหญ่ๆและต้องการให้เกิดความมั่นใจว่าทางทีมงานไปรับเนี่ยเขามืออาชีพให้ดูนะตอนนี้ก็อยู่ในห้องน้ำนะครับนี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับเนี่ยเราหาเดินหาไปเรื่อยๆนี่อีกคนหนึ่งกำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างในห้องน้ำเยอะมากท่านผู้ชม หมดมาทางนี้แหละ มาทางนี้แหละมานะให้เห็นว่าเรามีปริมาณเยอะขนาดไหนนี่นะกำลังติดอันนี้ก็เรียกว่าติดตั้ง แอร์ระบบแอร์อยู่นะครับ ห้องนี้ทำอะไร ขัดพื้นโอ้โหขัดกันเหนื่อยเลยนะพื้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอเคครับขึ้นมาแล้วก็มาต่อ เรามาทางนี้ นู้นครับ ช่างยังไม่หมดเลยติดตั้งแอร์ครับนี่นะช่างแอร์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสำรวจนี่ ท่านผู้ชม ข้างหลังก็มีนะขอโทษที่ต้องกำแพงเสียงเพราะเครื่องประมาณช่างประมาณอยู่เสียงไม่ดัง เจอพ่อใหญ่แล้ววันนี้พ่อใหญ่ นี่ช่างนะช่างไม้นะช่างประกอบครัวเรือน ของที่มันเป็นนักทรงไทยข้างหลังก็เหมือนกันโอ้โหดู ข้างนอกก็มีข้างในก็มี นะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเหตุผลที่ผมต้องถ่ายช่างเพราะว่า อยากให้รู้ว่าเรามีทีมงานแบบมืออาชีพนะครับ1 2นี่ก็เห็นบ่อยช่างอะไรนะเนี่ย
เองครับ
ช่างเอกคู่ไม่มาแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่อาจจะ หยุดพักผ่อนนะครับนี่คือช่างเอกช่างอีกคนหนึ่งก็คือช่างไม้นะด้านในนี้ก็ทำอะไรอยู่ นี่ทำอะไรอยู่ มีฝ้าเพดานเหรอ
ว่า
เก็บรายละเอียดนี่มาหมดแล้วนุ่งนายช่างออกมาอีกคนนะโอ้โหเยอะจริงๆท่านผู้ชมไม่ผิดหวังนะพี่หมอบอกว่าถ่ายหมดทุกคนเลย ผมยังไม่หมดเลยนะคือกระจายกันทั่วนะผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวถามว่าทำไมผมต้องถ่ายให้ดูผมอยากให้ทุกคนที่คิดจะสร้างบ้านทรงไทยเรือนไทยหรือว่ากุฏิพระศาลาการประเรียนที่ขนาดใหญ่แบบนี้เกือบทั้งชั้นบนชั้นล่างในเกือบ 3,000 ตารางเมตรนะให้เห็นถึงมืออาชีพว่าเขาทำงานกันยังไงผมแค่ให้ดูช่างให้ดูนายช่างแต่ละคนนะว่านี่หน้าที่แต่ละคนเป็นยังไงนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะคลิปนี้คือคลิปพิเศษนะครับนะก่อนจะดูวันอีกครั้งหนึ่งผมจะมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ทำเสร็จแล้วนะผมมาจะทำอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้หน้าที่อะไร แฟนพี่เบิร์ต ช่างสี <laughs> หัวหน้าช่างเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์คลิปไปแล้วนะนี่บริการก็เรียกบริการหวานเย็นให้ทีมงานนะครับโอเคนะฮะ นี่นะท่านผู้ชมมาดูครับ นี่ดูก่อนนะดูแบบผ่านๆไปก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมอะ คืออยากให้เห็นทางทีมงานมากกว่าทรายนะครับพื้นที่ทั้งชั้นบนชั้นล่างเนี่ยก็เกือบ 3,000 ตารางเมตรชั้นบนเนี่ยเอาเฉพาะชั้นบนนะ ทั้งหมดก็ 1,000 กว่านะฮะก็ รวมแล้วทั้งสองชั้นน่ะเพราะว่าเขาใช้สอยหมดเลยนะข้างล่างนี่ก็ใช้สอยเหมือนกันนะครับเสาขนาด2คนโอบนะครับโครงสร้างตัวเรือนเนี่ยพวกนี้ส่วนมากจะเป็นไม้สักทองนะเป็นหลักนำเป็นหลักอาจจะเป็นเสาบาง ที่อาจจะไม่ได้ไม้สักทองนะ เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับ พี่ไพรัชอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับวัดไหนครับอ่ะมาดูตรงนี้สรุปนิดนึงวัดไหนที่ต้องการจะสร้าง ศาลาการประเรียนไม่ว่าไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะขนาดพื้นที่100 200 300 ตารางเมตรนะครับหรือกุฏิพระนะฮะ ก็ไปดูผลงานได้นะครับถ้าอยู่ที่ใต้นะครับก็มีวัดตาไข่ที่อำเภอศรีชนเป็นเรือนรับรองกุฏิทรงไทยเข้าไปในเลยคนนครศรีธรรมราชไปเลยไปดูได้เลยผลงาน จริงๆผลงานมีทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าผมพูดเฉพาะในวัดก่อนนะครับถ้าไปโคราชก็มีนะพิมพ์คำว่าส่งบ้านเรือนไทยส่งบ้าน ทรงไทยไพรัชทรงไทยนครราชสีมาถ้าไปฉะเชิงเทราอำเภอพนมสารคามนะฮะก็วัดบ้านแหลง บ้านแหลงบ้านแหลงนะฮะเข้าไปดูผลงานได้เป็นเรือนรับรองขนาดใหญ่นะครับถ้าวิ่งมาทางภาคกลางนะฮะก็จะเป็น กุฏิวัดหนองทรายแล้วก็มี ทรงไทยอนุตตโรนะเป็นพิพิธภัณฑ์อันนั้นที่ทำไปเมื่อปี2 ปีที่แล้วอันนี้ปีนี้พ.ศ. 2568 ก็จะเป็นเรือนอนุตตรหนองทรายนะครับนะหลังนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่บนตัวเรือนเลย รายละเอียด เกี่ยวกับ เรือนไทยทรงไทยเดี๋ยวกิติขอทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับนะโอเคนะครับ จริงๆแล้วมันมีเยอะนะเกี่ยวกับวัดนะครับอย่างเช่นถ้าไปพิษณุโลกนะครับอำเภอบางระกำอยู่ที่สำนักสงฆ์พิมพ์ได้เลยครับไพรัชทรงไทยไปส่งที่พิษณุโลกนะครับนั่นคือเฉพาะในวัดนะครับ เพื่อนๆว่าญาติโยมคนไหนที่จะซื้อถวายวัดนะครับมีกุฏิทรงไทยนะฮะศาลาการประเรียนทรงไทยนะฮะอย่าง หลังนี้ก็เหมือนกันเป็นมีพิพิธภัณฑ์ทรงไทยนะครับมีหลากหลายนะครับใครที่สนใจจะ คิดจะสร้างนะครับกิติก็พยายามหาข้อมูลมาฝากนะฮะเวลาเราจะสร้างเราต้องหาข้อมูลหาช่างที่มีคุณภาพช่างที่รับผิดชอบวันนี้ผมถ่ายคลิปพิเศษก็คือให้ดูช่างของเราว่ามีเกือบ100ชีวิตจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปอีก2คลิปเนี่ยคลิปที่3เนี่ยผมจะมาถ่ายตอนจบเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปที่2นะเป็นคลิปดูรายละเอียดนะครับอันนี้คลิปนี้ดู ทางช่างแต่ละคนที่ผมถ่ายให้ดูเกือบ100ชีวิตจริงๆนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราดูคลิปตรงนี้ก่อนนะครับคนไหนที่จะสร้างศาลาการประเรียนหรือว่าโบสถ์ทรงไทยอ้าววัดป่าเรียนด้วยท่านผู้ชมที่นครศรีธรรมราชไม่ต้องมาถึงภาคกลางนะไปดูตรงนั้นก่อนนะครับเป็นโบสถ์นะอยู่วัดป่าเรียนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ไปวัดตาไข่ก็ได้เรือนรับรองนะครับถ้ามาทางภาคกลางตรงนี้ก็สุพรรณบุรีถ้าเพื่อนๆอยากดูแบบอยู่ที่บ้านก็ขี่เข้า Google ก็ได้นะพิพิธภัณฑ์อนุตตโร สุพรรณบุรีวัดหนองทรายตำบลราชวัฒน์นะครับตรงนี้ก็อีกหลังหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับให้เสร็จก่อนเดี๋ยวกิติจะมาถ่ายให้ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งวันนี้กิติขอบคุณมากนะที่ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าทุกคนนะครับ ที่เคยสั่งบ้านทรงไทย เรือนกุฏิทรงไทยของไพรัชทรงไทยพี่หมอฝากมาขอบคุณลูกค้าทุกคน คนไหนยังไม่ตัดสินใจที่จะสร้างคิดจะสร้างเมื่อไหร่ อย่าลืมจำให้ขึ้นใจเลยว่าไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทอง ดูคลิปต่อไปเกี่ยวกับรายละเอียดของ บ้านทรงไทยหลังนี้ของ เรือนอนุตตรหนองทรายครับคลิปนี้ไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้กิติด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ได้ดูผลงานไพรัชทรงไทยครับ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ